สำบายดีพี่น้อง หัวหยุ่งหัวหยอง
มันกินทั้งสิ
ว่าท่านนอนอยู่ นี่หยุด ไอ้ยังกินไง
ปลาแดกบองมาแต่บ้าน ทั้งกินทั้งสิหลับพี่น้องเอ้ย
ไอ้ปลาแดกบองมา ทั้งผักเกษตรมาแต่บ้าน
เดี๋ยว 5 โมงแล้ว มันนอนอยู่
มันนอนมันขึ้นมาไล่ให้พี่น้องเบิ่งเด้
จำร้อยได้เลยเนี่ย เดี๋ยวนี้ เพราะมันคือเป็นยังขาบ่เหยียบดินอยู่ ลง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  วางโทรศัพท์ลงไปน้ำของคู่เว้ากัน ไล่มื้อเช้านี่ก็เว้าเรื่องอุ๋งอิ๋ง
ว่า มีประเด็นบ่ มีประเด็นติ
ประเด็นมื้อเช้านี่ เว้ากันว่า แต่กี้ศิลปินมันบ่มีอัน บ่ค่อยมีเด็กน้อย เอามาจุดกระแสเพราะว่าอุ๋งอิ๋งมาซั่นดอก เพิ่นก็มีความเห็นว่า เด็กน้อยคนแรก วายุกิ เพิ่นว่า วายุกิว่าบ่เถียงดอก วายุกิเข้ามาก่อนอุ๋งอิ๋งนี่แหละ แค่ว่ากระแสฟีเวอร์คือทุกคนอยากเข้ามาสู่วงการ เพราะว่าอุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋ง
แม่น ทุกคนอยากเข้ามา อยากมีชื่อเสียง อยากมีเงินคำ ก็เพราะอุ๋งอิ๋งนะครับ พอยุกิแล้วเข้ามาตอนนั้นก็แม่นมาเป็นนางเอกนะครับ มาเป็นนางเอกเด็กน้อยอายุ 13 ปี มาเป็นนางเอกของนกเรา แต่ว่ามันบ่ได้ฟีเวอร์จังเลย ด้วยพี่น้องสิเถียงเอา ยังมีเถียงอยู่บ่
มีเถียงอยู่บ่ อยู่ในไลฟ์
บ่มี แต่ว่าก็นำข้อมูลมาบอกสู่กันฟัง อีหลีพี่น้อง หลังจากอุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วนั่น นำเข้ามาสมัครแล้วแก๊งปลาลูกคอกเนาะ ของเฮาแต่กี้ ของวงใดก็มีจักหน่อยมาออดิชั่น แต่กี้จักหน่อย ที่เว้าตลอด จังพ่อยุทธเว้าอยู่ตลอดว่า เป็นหยังจังบ่รับเด็กน้อยเข้ามา คือความอดทน มันต้องใช้ความอดทน กิน นอน ขับถ่ายบ่ปกติ หมอลำ ชีวิตหมอลำ แล้วขับถ่ายก็บ่มีหม่องให้ขับถ่าย ก็ต้องอด หิว อยากกินบ่ได้กินพร้อมเด้ ต้องอด เนี่ย
บางหม่องบางเที่ยหม่อง มันก็
มองรับมองนอน
มันบ่มีหม่องซื้ออยากซื้อกิน
บ่มีหอนมองสิรับเด้น้องบ่มีมองซื้ออยากซื้อกินครับ มองรับมองนอนบางเที่ยก็ แม่นหายไปงานหลายๆมื้อ จักกินหยังต่อกินหยังพี่น้องเอ้ย เจ้าคนเมาเนาะ จักว่าสิแง่เข้าไปทางไหนเนี่ย บัดนี้ จะกินหยังต่อกินหยัง เขาจะได้ยังหลับเด้ คือ มันหลับจังไดเนี่ยมันหลับนั่นล่ะ เพิ่นว่านอนยามใดหลับที่เพิ่นว่า เอาหลับนอนยามใดเพิ่นว่าหลับยามหลับ คือจังได๋นั่งเว้าอยู่นี่ล่ะจังสิหลับ ให้มันง้อมคักๆก็นั่งหลับอะ เดี๋ยวว่าจะบ่ลงไปนอนตาราง เอาน้ำมันเป็นจัง มันเป็นกระแสเอาอุ๋งอิ๋ง ก็บอกกับพ่อครูอยู่ว่านั่นล่ะเพิ่นว่า มีเงินมีคำ จะเป็นหมอลำมาฮอดปานนี้หมู่เกษียณก่อนพยุทธ ไปขุดหัวไร่ไปนาพุ่นแม่นบ่เหยียบเป็นเฮาเกษียณ อย่าว่าเฒ่า พยุทธก็เป็นจริงว่าสิ
อำลา
ที่แรกว่าสิอำลาแล้วเด้
มันบ่อันนี้เนาะมันบ่ปังเนาะ
มันบ่ปังเนาะ อยู่มาได้ก็ เงินสำพอสิได้ใช้ หามื้อนี้
หามื้อนี้ก็กินหมดมื้อนี้
กินเบิดมื้อนี้ สิเก็บก็บ่มี ส่งลูกส่งเต้าก็จักสิหาทางใด อีกอย่างหนึ่งอาชีพหมอลำ เขาบ่รองรับเด้พี่น้อง ไปกู้เงินยืมเงิน แต่สิออกรถออกลาก็ออกบ่ได้เด้ ซื้อรถ เอาไว้เฮ็ดอาชีพหยังหมอลำ ไม่ผ่าน ไปจนเดียวไม่ได้แม่ติ่งออกเพราะแม่ติ่งเป็นชาวนา เห็นไหม
เจ้าบ่แม่นชาวนาเด้อเจ้าเป็นหมอลำบ่
ว่า เป็นหมอลำเด้ เป็นหนีบ่ได้ เพราะอุ๋งอิ๋งเขามากกัน มีงานมีการ เขาหูจักแล้วว่าที่นี่ว่า มันบ่แน่นอน ทุกอย่างมันไม่แน่นอน มีมาแล้วก็มีไป เลยได้เปรียบหมู่พี่น้อง เก็บ
โชคดีกับหมู่
เขาลำบากมาแล้วเนาะ กินซะพอสิอิ่มสิเลย กินหยังก็ได้ว่าแต่มีซี้นแห้ง <laughs> ทำงาน
เจ้าหญิงเขามาเบิดแนวอยู่ในกินเด้อ
โอ้ย
พี่น้อง FC เอาเขามาฝาก FC ลูกสาวเด้อพ่อฮักลูกสาวเด้อแม่ฮักลูกสาวเด้อเพิ่นว่าเออ
มื้อนี้มาฝากเด้อสิ
อันนั้นเอานี่มาฝากลูกสาวอันนั้นเอานี่มาฝากพ่อยุทธเพิ่นว่า ได้อยู่ได้กินน้ำลูกสาวล่ะพี่น้องเอ้ยอิหยังก็ได้อันนี้ฝากให้อุ๋งอิ๋งเด้อมาไล่อันนี้ฝากให้พ่อยุทธเด้อค่ากาแฟ
ติดไปนวมมานำ
ค่ากับข้าวกับน้ำเพิ่นว่า กับพ่อได้อานิสงส์นำลูกสาวเด้พี่น้อง
คนรอบข้างก็ได้เด้
อืม
หมอนอิงแองจี้พอหยุดแม่ติงได้มื้อนี้ ไอ้น้ำ ส่วนยังไม่ต้องถามถึง เดี๋ยวจะไปเบิกเงินกัน ไอ้บ่มีมื้อนี้ก็สิ โอนเอา โอนให้นางเอาหมานเนาะ บ่นอนเดี๋ยวพุ่นนี่พอทักเข้าไปว่า รถใครจะเอารถส่วนตัวมาหนูข้าพะนะมาก่อนหมู่ บ่นอนบ่หลับ
ก็สิบ่นอนตัวบ่สินอนเฮ็ดหยังเนาะบ่มีแนวเฮ็ดก็สิตื่นละจ้ะ
ว่าพี่น้องสิบ่เสียเนาะ อายุธว่า แจ้งทีมงาน ท่านใดเอารถส่วนตัวมา ให้แกล้งมา มันเพิ่นขับเองเนี่ยหนูข่ามาก่อนมวลมัน ทะเบียนกบ69 6895
ทะเบียนกบ
กบ ที่ละเอียด กอไก่บอยไม่ กบตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คัน ไปแกงมา
อันนี้พระเอกออฟก็มาเด้อพี่น้อง
อันนี้พระเอกออฟก็มา
หายแล้วบ่ไข้แน่
ให้รอแล้วเป่าไปตรวจนะ
อืม
ตำเขาเสียเรียกคือองค์หญิงนั่น
ก็สิไข้ตัวว่าติ
เรียนเลยก็หมองนะเออ เอาไปที่แล้วแล้ว ทั้งกินทั้งเว่า
สิเทิงกินเทิงเว้าซั่นตั่วเนาะ
บ่บอกค่อยออกแน่นอน
โอ้ยกินรสเนี่ยแต่ข้อยก็กินหิวอยู่จนบ่ได้หันใจว่าหันหิวหลายเอ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้องเทิงกินเทิงรับพอหยุดก็ได้
โอ้ยสิรับ